ห้องน้ำพี่ใช่ไหม
ใครอ่ะ
ไม่แน่ใจเดี๋ยวพี่ลองไปดูก่อน เฮ้ย
เฮ้ย
บ้าโรคจิตไหมเนี่ย โว้
ยังฉี่อยู่เลย
อ๋อ วันนี้ทีมงาน seedspace นี่ ก็ก็รู้ว่าเดี๋ยวจะมาถ่ายเรื่องวาเลนไทน์แต่แบบว่าไม่ต้องบุกมาถึงห้องน้ำขนาดนี้ก็ได้แบบฉี่อยู่ว่า เออเรื่องความรักใช่ไหมอยากให้เล่าเรื่องของคิวอ่ะเคยแอบชอบผู้หญิงคนหนึ่งนะครับตอนมมสี่เออมสี่โอ้ยชอบมาก ชอบแล้วก็เราก็แบบอารมณ์แบบช่วงนั้นเป็นเด็กเนิร์ดอะ
เฮ้ยฉี่เลอะฉี่เลอะ
เฮ้ยเฮ้ยมาดูอะไรเนี่ยโอ้เราก็แอบชอบเขาไปเรื่อยๆจริงๆจริงๆเขาก็มีแบบเปิดโอกาสให้เราแบบพูดว่าเราชอบเขานะอะไรอย่างเงี้ยแต่เราไม่ก็พูดไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยพูดไม่ออกจนแบบเขาหนีมามีแฟน คนที่มาจีบเขาอีกคนหนึ่งก็ไปมีแฟนกันแต่เราก็ยังแบบรอเขานะเราก็รอเขาไปปีประมาณปีครึ่ง นั่นแหละก็เลยแบบโอ้ยทรมานมากช่วงนั้นปีครึ่งมันช่วงปีที่เลวร้ายมาก ไม่อยากจะบอกว่ามันทรมานขนาดไหนในทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมาและก่อนหลับตาเข้านอน เขาไม่รัก <laughs> นั่นแหละก็ แล้วพอเราโตขึ้นมาแล้วเรามานั่งคิดว่าเออแบบ ก็เป็นบทเรียนนะให้เราแบบเข้มแข็งขึ้นนั้นเราอาจจะคิดแค่ว่าแบบเอ้ยโลกนี้แบบโลกนี้ไม่รักเราแล้วเขาไม่รักเราแล้วแต่เราลืมอาจจะลืมคิดไปว่าเฮ้ยยังมีพ่อแม่ยังมีเพื่อนๆที่แบบเป็นห่วงเราเวลาเห็นเราเศร้าแล้วเขา ก็ประมาณนี้นะ ของเคนมีไหมของเคนมีไหม
นานจังอ่ะ นะของเคนก็มี
เคนนี่เราเชียร์นานมากเลยนะ
ใช่เราฉี่กันนะ เรื่องของเคนเหรอประมาณตอนมปลาย
อืม
ใช่เคนมีแฟนอยู่คนหนึ่ง
อ่า
แล้วเสร็จแล้วก็คบคบกันไปรักกุ๊กกิ๊กหวานแหววตามสไตล์เด็กๆอะไรอย่างนี้ แล้วเสร็จแล้วเหมือน อยู่ดีวันหนึ่งเขาก็มาบอกว่าเขาไม่เข้าใจเคน
เขาไม่เข้าใจเคน
ใช่
ทำไม
เขาบอกว่าเคนใหญ่ไป เขาบอกว่าเคนใหญ่ไป
อะไรใหญ่
ตัว
โอ้
<laughs> ตัวใหญ่ไป ใช่ กินไม่ได้นอนไม่หลับเลย
กินได้นอนไม่หลับเลย
ใช่
ตัวเล็กเลยช่วงนั้น
ใช่ตัวเล็กๆเลย
เออ
ตอนนี้ตัวใหญ่แล้ว
ให้กำลังใจ ชาวซีหน่อยดีกว่าที่กำลังแบบว่าเศร้ากำลังอกหักใกล้จะวาเลนไทน์แล้ว
ก็อย่าไปเสียใจนะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะถ้าเรามองไปรอบๆตัวเราเนี่ยมันก็จะมีคนที่แบบเหมือนรักเราอะไรอย่างเงี้ยอยู่ ใช่เคนว่าอย่างนั้นนะ
อืม
พ่อแม่อะไรอย่างเงี้ย
ก็ทิ้งมันไปกับโถฉี่นะโอ้ฉี่นานฉี่เสร็จแล้ว
เออ เสียง
ล้างให้สะอาดด้วยเห็นไหมเราทิ้งความรักทิ้งอะไรที่ไม่ดีลงไปแล้วเราก็เปิดน้ำล้าง นะครับก็สู้ๆแล้วกันกับซีทุกคนนะคิวกับเคนเนี่ยเป็นกำลังใจให้เสมอนะครับก็ฟังเราด้วยแล้วกันยี่สิบสี่ชั่วโมงลอง
ใช่ อย่าลืมวาเลนไทน์ขอให้ได้ช็อกโกแลตเยอะๆได้ดอกไม้เยอะๆแล้วกัน
เออนะครับ
อย่าลืมมาให้เราบ้างนะมาแบ่งกันบ้าง พี่คิวไปไหนอะ
พี่ยังเอาเรื่องร้ายๆเรื่องอะไรออกไปไม่หมดแค่ปัสสาวะเนี่ยมันยังไม่หมดต้อง <laughs> เจอกันครับ
เฮ้ยกระดาษทิชชู่หมดห้องนั้นกระดาษทิชชู่หมด
ไม่เป็นไร